สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับเป็นข่าวมาจากตะวันออกกลางก็อยู่ที่ประเทศซีเรีย โดยข่าวนะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา บอกว่าเครื่องบินรบของรัสเซียครับได้ทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้งในพื้นที่ที่มีกองกำลังติดอาวุธอาศัยอยู่ในแถบชนบทของลัตเกียทางตอนเหนือ โดยตามแหล่งข่าวนะครับการโจมตีทางอากาศของรัสเซียเนี่ยพุ่งเป้าไปที่ยอดเขาหลายแห่งรอบเมืองคาบานี โดยเมืองคาบานีครับถือว่าเป็นหนึ่งในฐานที่มั่นของกองกำลังติดอาวุธที่เป็นกองกำลังที่อยู่ในเครือของอัลกออิดะห์ โดยช่วง 3 ปีที่ผ่านมานะครับกองกำลังติดอาวุธกลุ่มนี้นะครับพยายามโจมตีกองกำลังของรัสเซียแล้วก็ของซีเรียไม่ว่าจะใช้ทั้งโดรนหรือพวกจรวดนะครับในการยิงเข้าโจมตี นี่นะครับถือว่าเป็นการโจมตีครั้งที่ 3 ของรัสเซียสำหรับปฏิบัติการทางอากาศที่ทำการโจมตีเฉพาะเมืองคาบานี โดยเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเครื่องบินรบของรัสเซียเนี่ยได้ทำการโจมตีทางอากาศหลายครั้งใส่ฐานที่มั่นนะครับของกองกำลังติดอาวุธในเขตชานเมืองอันบาราในชนบททางตอนใต้ของอิดลิบ โดยในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับศูนย์สมานฉันท์ของรัสเซีย ซึ่งอยู่ในซีเรียนะครับได้มีการบันทึกการละเมิดการหยุดยิงหลายสิบครั้ง โดยกองกำลังติดอาวุธกลุ่มต่างๆ ในเขตเกียเตอร์อิดลิบ และการโจมตีของกองกำลังติดอาวุธกลุ่มนี้ครับก็โจมตีถูกทหารของรัสเซียนะครับจึงทำให้รัสเซียมีมาตรการตอบโต้อย่างรุนแรง โดยการโจมตีทางอากาศของรัสเซียเมื่อไม่นานมานี้นะครับในเขตเกียเตอร์อิดลิบเนี่ยก็ได้สร้างความเสียหายร้ายแรงต่อกองกำลังติดอาวุธ แต่หลังจากที่รัสเซียโจมตีนะครับกองกำลังติดอาวุธก็ยังไม่หยุดก็ยังมีการยั่วยุรัสเซียต่อไป เพราะฉะนั้นครับรัสเซียจะได้เปิดปฏิบัติการทางอากาศอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นนะครับไปยังฐานที่มั่นของกองกำลังติดอาวุธกลุ่มต่างๆ โดยกองกำลังที่รัสเซียพยายามโจมตีตอนนี้ครับก็คือกองกำลังติดอาวุธเฮอาตรีอัลชานนะครับซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธในเครือของอัลกออิดะห์นั่นเอง หากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ